เราจะเคยชินกับคำกับคำว่าเชฟคือคนที่ทำอาหาร จริงๆแล้วเชฟเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าแปลว่า chief ก็คือเป็นเป็นหัวหน้า คือคนที่คุมงานเป็นหัวหน้างานแค่นั้นเองครับ ถ้าอย่างในเรื่องของอาหารนี่นะครับ ก็จะมีทั้ง ออกแบบเมนู คุมคุณภาพ จัดการคนจัดการเรื่อง resource ต่างๆ เรื่องวัตถุดิบ ติดต่อสื่อสารระหว่างภายในทีมกับภายในร้าน เราต้องบอกกับทีม service ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในครัวบ้าง มีเมนูอะไรบ้าง วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ครับ ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับ แต่ก็กดดันแล้วก็เครียดสูงนะความเครียดความกดดัน ความกดดันมั้งครับ มันเป็นแรงผลักดันให้เราทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ย พอเราทำสำเร็จปุ๊บมันก็รู้สึกแบบ สนุกรู้สึกดีใจภูมิใจที่เราแบบทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ